ด้วยเรื่องราวร้อนๆในวงการสงฆ์ขณะนี้นะคะหลายคนก็จับตามองไปถึงการปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนต่อพระสงฆ์นะคะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติแนะแนวทางปฏิบัติ แต่เป็นแนวทางปฏิบัติของพระสงฆ์นะคะ ให้หลีกเลี่ยงสตรีที่มีพฤติกรรมที่ต้องพึงระวัง โดยย้ำว่าให้ตระหนักถึงภาระในสมณเพศ ยึดมั่นในพระธรรมวินัย และดำรงตนให้เป็นเนื้อนาบุญแก่สังคมค่ะ ทางเพจ Facebook สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้เผยแพร่คำเตือนและคำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติของสงฆ์โดยนายบุญเชิดกิติทรางกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งจบปริญญาธรรม 9 ประโยคนะคะ ระบุว่าตามที่ปรากฏพระเถรานุเถระหลายรูปตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหญิงสาวรายหนึ่ง และบางรูปถึงขั้นต้องสละสมณเพศ ด้วยเหตุแห่งความสัมพันธ์อันไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นที่สะเทือนใจต่อศรัทธาสาธุชน และเป็นบาดแผลต่อพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้นำถ้อยคำตักเตือนที่เคยกราบนมัสการไว้แล้ว มาทบทวนอีกครั้ง พร้อมปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
โดยลักษณะพฤติกรรมของสตรีที่พระภิกษุพึงระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับตามที่รองผอ.สำนักพุทธท่านบุญเชิดเนี่ยได้ระบุไว้ 8 ข้อนะครับ 1 ครับเป็นหญิงสาวที่มีบุคลิกฐานะดีแต่งกายหรูขับรถราคาแพงมาปฏิสันถานถวายทานหรือเลี้ยงภัตตาหารด้วยท่าทีเลื่อมใสอย่างเปิดเผย ลักษณะที่2ครับมีการแสดงความศรัทธาเป็นพิเศษเช่นขอถวายตัวเป็นบุตรบุญธรรมเป็นโยมอุปถากประจำตัวขอติดตามไปถวายงานในที่ต่างๆลักษณะที่3เริ่มต้นสนทนาด้วยเรื่องศาสนาหรือเรื่องทั่วไปทำให้พระเนี่ยรู้สึกสบายใจและก็ลดความระมัดระวังลงลักษณะที่4ครับต่อมาก็จะมาอ้างความจำเป็นเพื่อขอช่องทางการสื่อสารมาแอดไลน์ขอ ID ไลน์แล้วก็วิดีโอคอลกับพระ 5 ครับจะใช้การสนทนาอย่างใกล้ชิดนะมีการตีสนิทจนพระรู้สึกไว้วางใจและพูดคุยได้ทุกเรื่อง 6 ครับจะมีการอ้างคำทำนายพูดถึงอดีตชาติบอกว่าชาติที่แล้วเคยเป็นคู่ชีวิตกันอะไรต่างๆนานาให้พระเนี่ยเกิดความเชื่อแล้วก็ยึดมั่นในตัวหญิงคนนั้น 7 ครับจะมีการมอบทรัพย์หรือสิ่งของมีค่าเป็นจำนวนมากให้พระตายใจว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะมีฐานะมั่นคงก่อนจะหาทางถอนกลับในภายหลัง 8 ครับจะมีการชักชวนให้พระร่วมกิจกรรมทางเพศผ่านวิดีโอคอลหรือเสนอให้นัดพบเป็นการส่วนตัวหากถึงขั้นนี้ขอให้พระท่านรีบหยุดดำเนินการติดต่อในทันทีโดยลักษณะ 8 ลักษณะที่ว่ามานี้นะฮะไม่ได้มาด้วยเจตนาบริสุทธิ์อย่างเช่นญาติโยมทั่วไปหากแต่เป็นบุคคลอันตรายที่พระพึงหลีกให้ไกลหากไม่สามารถตัดการติดต่อได้ทันอาจตกอยู่ในสภาพไม่ต่างจากพระเถระที่เป็นข่าวและอาจจะต้องสละสมณเพศต่อไปนะครับ
ซึ่งทางรองบุญเชิดนะคะรองผู้อำนวยการของพศยังระบุเพิ่มเติมด้วยค่ะบอกว่าพระภิกษุที่หลงไหลในความงามเสียงอ่อนหวานหรือแม้แต่ความอ่อนโยนของหญิงบางรายมักจะตกเป็นเหยื่อของกลลวงเสียทรัพย์เสียศักดิ์ศรีและสุดท้ายเสียสมณเพศจึงขอเตือนภัยอีกครั้งเพื่อเป็นเกราะคุ้มครองซึ่งทางป้องกันที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติตามพระพุทธโอวาทที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้กรณีการปฏิบัติต่อสตรีเพศซึ่งมีปรากฏในมหาปรินิพพานสูตรว่าไม่เห็นย่อมประเสริฐหากจำเป็นต้องเห็นก็ไม่ควรพูดหากจำเป็นต้องพูดหรือเจรจาด้วยพึงพูดหรือเจรจาอย่างมีสติและสำรวมระวังขอให้ท่านทั้งหลายตระหนักในภาระของสมณะยึดมั่นในพระธรรมวินัยและดำรงตนให้เป็นเนื้อนาบุญที่มั่นคงแก่สังคมด้วยความเคารพและห่วงใย